สวัสดีครับผมบอย Neon Crush และคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการล็อกอิน TMSteam 7.10 นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราได้สอนการ Donate ผ่านจอไปนะ แล้วมีคุณผู้ชม inbox เข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าโปรแกรมมันไม่เหมือนกันในคลิป ซึ่งโปรแกรมมันก็อัปเดตตามกาลเวลานะครับผม แล้วก็ที่ติดกันเยอะๆเลยเนี่ยก็คือ TM7.10 เนี่ยจะให้กรอกรหัส แล้วมันจะให้กรอก OTP ด้วย ซึ่งบางคน OTP ไม่มี ไม่รู้จะเอามาจากไหนนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะไปหาคำตอบกันนะครับผมว่าจะ OTP ตัวนี้เอามาจากไหนนะครับ โอเค เริ่มจากที่เราล็อกอินก่อนนะครับผมเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม TM7.10 ขึ้นมาแล้วนะครับผม จะขึ้นหน้าตาเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ เขาจะให้เรากรอกอีเมล แล้วก็ password เข้าไป โดยที่ให้ไปที่เมนูล็อกอินนะครับ ให้กรอกอีเมลแล้วก็ password อีเมลตัวนี้ก็คืออีเมลที่สมัคร True Wallet Password ตัวนี้ไม่ใช่ password ตรงนี้นะ ไม่ใช่เป็นตัวเลข6หลักตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เป็น password ที่มีตัวอักษรผสมตัวเลข ดูจากตรงไหนนะครับ ไปกันนะครับ password นะครับผมจะต้องเข้ามาที่ตั้งค่าความปลอดภัยตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าที่ค่าความปลอดภัยนะครับ จะมีให้ตั้งรหัสผ่าน ตั้งค่า Touch ID แล้วก็ตั้งค่า PIN นะครับ มันไม่ใช่ PIN มันคือตรงนี้นะครับ รหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านจะประกอบไปด้วย ตัวอักษรครับผม แล้วก็ตัวเลข ตัวอักษรกี่ตัวก็ได้ แล้วก็มีตัวเลขผสมเข้าไป แต่อย่างต่ำจะต้องมี 8 ตัวนะครับ น่าจะกรอกตรงนี้ผิดนะ ถ้าให้ผมเดานะครับส่วนมากน่าจะกรอกกันตรงนี้แหละที่ผิด เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่า OTP มันจะเข้ามือถือเรายังไงนะครับ ตอนนี้ผมได้เอาหน้าจอมือถือไปทางขวานะ ข้อความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมจะทำการล็อกอินนะครับ ให้ดูว่าระบบมันจะให้เราใส่ OTP นะครับ ถ้ารหัสเราถูก OTP มันจะต้องส่งเข้ามาในเบอร์มือถือของเรานะครับ โอเค ผมล็อกอินนะ รหัสผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะกด start ได้เลยนะครับ กด start ไปชึมว่าไงจ๊ะ นี่ครับ ติ้งเด้งขึ้นมาครับผม รหัส OTP ของผมก็คือ 040862 นะครับ ผมก็ใส่ไป 040862 รหัสตรงนี้ผมไม่กลัวเห็นนะครับ เพราะว่ามันมีเวลากำหนดอยู่นะครับ แล้วมันก็เปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมกดโอเคนะครับตึ้มถ้าขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวเลขเครดิตตรงนี้จะต้องโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ตัวเลขเครดิตตรงนี้จะต้องโผล่ขึ้นมา ถ้าคุณผู้ชมเกิดกรอกรหัสผิด รหัส OTP ตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบรหัส OTP ตรงนี้นะลบรหัสไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ stop แล้วก็กรอกรหัสผิดเข้าไป ดูว่ามันจะส่ง OTP มาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการกรอกรหัสผิดเข้าไปนะครับแล้วกด save นะครับ แล้วกด login เอ้ยแล้วก็กด start กด start ชึบไปครับผมดูดิ login ได้ไหม เห็นไหมครับ รหัส OTP ขึ้นมาให้ใส่แต่ข้อความไม่มี เนี่ยคุณผู้ชมผมว่าน่าจะติดกันตรงนี้แหละก็คือกรอกรหัสผิด ทำให้ OTP ไม่มีพอ OTP ไม่มีปุ๊บก็เลยเข้าไม่ได้นะครับ ผมว่าน่าจะติดตรงนี้แหละ ที่ทำให้ไม่ได้กันนะครับซึ่งพอเราใส่รหัสตรงนี้ไม่ได้ คุณผู้ชมจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงก็แก้ไขได้โดยการโดยให้คุณผู้ชมนะครับโทรไปที่เบอร์1240นะครับเป็นเบอร์ call center ของ True Wallet นะครับให้เขาทำการตั้งรหัสใหม่ให้นะครับโดยที่เราจะต้องรู้รหัสอีเมลเราด้วยนะเขาจะแนะนำวิธีการตั้งรหัสให้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้มันถูกๆอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพื่อใช้นะครับล็อกอินใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับเสร็จแล้วให้ใส่รหัสที่มีตัวอักษรผสมตัวเลขนะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับแล้วก็กด start ครับผม รหัส OTP มันจะถูกส่งเข้ามาในเครื่องของเรานะครับ <laughs> ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็จะมีเลข 029155 โอเคแล้วก็กดโอเค ถ้าถูกต้องเครดิตจะต้องขึ้นนะครับ เรียบร้อยแค่นี้ ก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับผมว่า OTP มันเอามาจากไหนมันยังไงนะครับมาแนะนำให้คุณผู้ชมแล้วนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะ stream กันอย่างสนุกสนานแล้วก็คุณผู้ชมมีคน donate เข้ามาเยอะๆนะครับผมยังไงก็ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ